เช่าบ้านหรือซื้อบ้านดี เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมายาวนานมากคำถามคือแล้วแบบไหนดีกว่ากัน ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกที่จะเช่าบ้าน ปัจจัยหลักๆเลยปัจจัยแรกคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ การซื้อบ้านนะครับคงมีไม่กี่คนที่กำเงินสดแล้วก็ไปซื้อบ้านใช่ไหมครับมันก็ต้องผ่านการกู้ธนาคาร ทีเนี้ยก็ต้องกลับมาดูที่ว่าธนาคารจะปล่อยสินเชื่อบ้านให้เราไหมทั้งที่เศรษฐกิจตอนนี้ครับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยสูงถึง 90% ของ GDP กันแล้ว ช่วงนี้นะครับธนาคารจะปล่อยสินเชื่อบ้านให้เราได้ยากมาก มันก็ถือเป็นการบังคับไกลๆให้เราได้เช่าบ้านกัน แต่การเช่าบ้านนะครับมันไม่ใช่มีข้อเสียเสมอไป จริง ๆ แล้วนะครับกลุ่มคนอายุ 20-30 ปีเนี่ยมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อก่อนเวลาเราทำงานอยู่บริษัทไหนเราก็จะอยู่ที่นั่นอย่างยาวนาน แต่ยุคสมัยนี้ครับมีการโยกย้ายเปลี่ยนงานที่มากขึ้น เป็นไลฟ์สไตล์ที่ต้องการอิสระที่มากขึ้น ซึ่งการเช่าบ้านเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยกับไลฟ์สไตล์แบบนี้ จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับในต่างประเทศก็นิยมเช่าบ้านมากกว่าซื้อ แล้วถ้าเทียบกันตรงๆเลยว่าเช่าบ้านมันดียังไงบ้าง ข้อแรกเลยนะครับคือไม่มีข้อผูกมัดระยะยาว สินเชื่อบ้านนะถ้าเกิดสมมติอายุยังน้อยก็มี 30-40 ปีกันบ้าง ข้อต่อมาคือไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิก ซึ่งในเว็บ thinkofliving.com เนี่ยได้ระบุไว้ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับมีทั้งเงินจองเงินทำสัญญาเงินดาวน์ค่าผ่อนรายเดือนค่าประกันภัยค่าส่วนกลางค่าจดจำนองค่าโอนอีก ค่าต่อเติม ค่าตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ต่างๆ ค่าน้ำไฟ เห็นไหมครับค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย แล้วตีกลับมานะครับว่าข้อดีของการซื้อบ้านมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมันเป็นทรัพย์สินของเราแน่นอนละแล้วที่ดินบ้านแบบนี้ครับมูลค่าก็จะสูงขึ้นตามเวลา มีทรัพย์สินที่ส่งต่อให้กับลูกหลานได้ มีอิสระในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการรีโนเวทได้ 100%ข้อต่อมาคือเมื่อมีปัญหาการเงินครับบ้านก็จะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันสินเชื่อได้อย่างดีเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการซื้อหรือการเช่าก็อยู่ที่ปัจจัยความพร้อมของแต่ละคนด้วย